พาชมตึกอาคารพาณิชย์ว่างอีก 2 ยูนิตสุดท้ายที่โครงการสิรัญญาเอเวนิวท่าวุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเต้ยที่โครงการสิรัญญาเอเวนิวท่าวุ้งนะคะ แบบบ้านแฟลตพรีเมียม 2 ชั้น ที่โครงการนี้จะมี 12 ยูนิต แล้วก็บ้านเดี่ยวจะมี 4 ยูนิตนะคะ เราปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านที่โครงการที่ท่าวุ้งอะค่ะ ลูกค้าสามารถเตรียมตัวลงทะเบียนกับโครงการไว้ได้เลยนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าค่ะ จะเป็นพื้นที่ติดถนนสุดยอดทำเลไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์ว่างอีก 2 ยูนิตนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาทำเลที่หน้ากว้าง 2 ยูนิตเป็นห้องคู่อะค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็รองรับในเรื่องของที่จอดรถอะค่ะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของด้านหน้าค่ะ โล่งโปร่งที่จอดรถได้สบายๆเลยค่ะ 2 ยูนิตนี้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่ เบอร์ 0615979456 นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเต้ยจะพาไปชมด้านในกันค่ะว่าจะโอโถงกว้างขวางกันขนาดไหนไปค่ะ ในส่วนของอาคารพาณิชย์ของเรานะคะ หน้ากว้าง 4 เมตร ลึก 12 เมตรอะค่ะ ทั้ง 3 ชั้นเลย แต่ละชั้นของเราอะค่ะ จะมีห้องน้ำให้เป็นส่วนตัวเลยค่ะ ของแต่ละชั้น ความกว้างขวางของอาคารพาณิชย์เราอะก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังที่เป็นชั้นล่างอะค่ะ เราก็จะมีพื้นที่เหลือด้านหลังอะค่ะ 4 เมตร ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียว ลูกค้าก็สามารถต่อเติมเป็นในส่วนของครัวไทย โซนซักล้าง หรือเป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องอื่นๆนะคะสามารถทำได้เลยค่ะ ในส่วนของบันไดของเราก็ค่อนข้างกว้างกันเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวในเรื่องของความสูงของบันไดของเรานะคะ ความสูงของเราอะค่ะ เราทำมาพอเหมาะมีราวบันไดที่แน่นหนา เป็นราวเหล็ก ให้ลูกค้าจับขึ้นจับลงได้เลยค่ะ 2 ยูนิตนี้จะเป็น 2 ยูนิตสุดท้ายนะคะ ติดถนนใหญ่สุดยอดของทำเล หน้ากว้างโล่งโปร่งจอดรถได้สะดวกสบาย ต้องที่โครงการสิรัญญาเอเวนิวท่าวุ้งนะคะ ติดต่อขอราคาพิเศษกับเต้ยได้ทุกวันนะคะ ได้ที่เบอร์ 0615979456 กันเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ